เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีอีกหนึ่งตัวอย่างคุณผู้ชมครับ มีโรงเรียนแห่งหนึ่งเขาจัดกิจกรรมวันแม่แบบนี้ล่ะนะครับแล้วก็มี
ครับ
น้องๆพาครอบครัวพาอะไรกันไปแต่มีเด็กชายวัย
อืม
11 ขวบอยู่คนหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม คุณแม่เสียไปก่อนหน้านี้ด้วยโรคมะเร็ง
ครับ
นะครับแต่ว่าหนูน้อยคนนี้ก็ยังเข้มแข็ง
อา
แล้วก็ต่อสู้ชีวิตมาได้นะครับไปดู
ครับ
หัวใจของเด็กวัย 11 ขวบ
น่าชื่นชมมาก
ที่ขาดแม่เขาอยู่ได้อย่างไร
ครับ
ติดตามจากรายงานของคุณออนุสาพรหมออสครับ
ทุกๆปีก่อนถึงวันแม่ โรงเรียนเกือบทุกแห่งจะร่วมจัดกิจกรรมภายในโรงเรียน ทั้งเต้น รำ ร้องเพลง อ่านคำขวัญ ให้เด็กในโรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรม โดยทางโรงเรียนจะเชิญคุณแม่มาที่โรงเรียนด้วย เด็กคนนี้อายุ 11 ปี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แม่ของเขาจากไปด้วยโรคมะเร็งเมื่อ 3 ปีก่อน ทุกๆ ปีเด็กชายยังคงมาเข้าร่วมกิจกรรมวันแม่ แต่ไม่ได้กราบแม่เหมือนเด็กคนอื่นๆ โรงเรียนแห่งนี้เข้าใจความรู้สึกของเด็กที่ไม่มีแม่ จึงจัดรูปแบบกิจกรรม ให้เด็กๆทุกคนได้มีโอกาสกราบเท้าแม่ของทุกๆคนร่วมกัน และกราบครูที่เป็นเสมือนแม่ในโรงเรียนอีกด้วย
เพราะจะมีเด็กแบบนี้หลาย ๆ ปีก็จะมีแบบนี้ค่ะ ที่เป็นกรณีว่าคุณแม่ไม่มีคุณแม่ไม่มา เด็กกลุ่มนี้จะแบบเศร้า ค่อนข้างเศร้าเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูก็ใช้วิธีการกอดนะคะกอดให้กำลังใจว่าอ๋อมากอดคุณครู แล้วก็ไปกอดคุณแม่ท่านอื่น ไปกราบคุณแม่ท่านอื่นแทนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เด็กชายวัย 11 ปีคนนี้มีบุคลิกที่ร่าเริง มีผลการเรียนอยู่ในระดับดีมาก แม้จะต้องเสียแม่ไป เด็กชายบอกว่าเขาโชคดีที่ครอบครัวให้ความดูแลเอาใจใส่
แม่ผมเสียเมื่อตอนผมอยู่ป.2 ครับ แล้วก็ หลังจากนั้นมาพ่อผมก็เลี้ยงดูผมแล้วพ่อก็ให้พี่แล้วก็อาผมมาช่วยเลี้ยงด้วย แล้วก็ ครอบครัวก็สบายดีครับ แล้วก็เวลา จะทำอะไรพ่อก็สนับสนุนครับเวลาจะเรื่องการเรียนพ่อก็สนับสนุนจะเรื่องการเล่นกีฬาพ่อก็สนับสนุนครับ
พ่อของเด็กชายวัย 11 ปี ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่มา 3 ปีแล้ว บอกว่าเขาต้องการให้ลูกของเขาไม่รู้สึกมีปมด้อย จึงทุ่มเทให้ความรัก ให้เวลากับลูกมากกว่าเดิม จะคอยเป็นทั้งพ่อเพื่อน และที่ปรึกษา คอยสนับสนุนในสิ่งที่ลูกชื่นชอบ
แล้วก็ การเลี้ยงดูลูกทุกคนเนี่ยผมเลี้ยงลูกเหมือนเพื่อน นะไม่ไปตีกรอบให้เขาเดินตามเรานะปล่อยแต่เราก็ดูห้องห่างแล้วอันไหนที่ดีเราก็แนะนำเขาพูดคุยกับเขาอะไรเงี้ยนะ โดยเฉพาะเรื่อง ใช้ชีวิตประจำวันหรือไปโรงเรียนอะไรเงี้ย การรวมทั้งการคบเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยผมก็คุยกับเขาตลอดฮะให้ดู แล้วก็ลักษณะการ วางตัวการเป็นผู้นำก็ให้ดู
เด็กชายคนนี้นับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างจากการเลี้ยงดูของครอบครัว และจากการปฏิบัติจากคนรอบข้าง ที่ทำให้เขาไม่รู้สึกว่าการขาดแม่จะเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิต ออนอุสาพรหมออส PPTV รายงาน
เป็นไงฮะ
ครอบครัวเข้มแข็งโรงเรียนเข้าใจ ลูกที่ไม่มีทั้งพ่อ แม่ไม่มา พ่อไม่มีอะไรก็ตามแต่จะไม่มีปัญหาเลย